มาออกแล้ว ขณะนี้ ไบอันเป็นตัวนำ กินดากอนเป็นตัวที่สอง แบ็กสตาร์ที่สาม หายไปเลยวิกาก้าที่โค้งป้ายเก้าในขณะนี้ ไบอันเป็นตัวนำอยู่กินดากอนเป็นตัวที่สองแบ็กสตาร์ที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด ไบอันเป็นตัวนำอยู่ กินดากอนยังเป็นตัวที่สองติดตามด้วยแบ็กสตาร์ ขณะนี้ไบอันเป็นตัวนำแบ็กสตาร์เริ่มแรงทางนอกเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ไบอันเป็นตัวนำอยู่ แบ็กสตาร์เป็นตัวที่สอง ของขวัญจากฟ้าเริ่มแรงขึ้นมา ขณะนี้ของขวัญจากฟ้าเป็นตัวนำแบ็กสตาร์เป็นตัวที่สอง